โอ้ยสุดยอดเลย นะครับ <coughs> ผมได้ปลาในมา2หน่วย ปลาในนี่เขาเรียก ที่ภาษาเลยเขาเรียกปลาอิตุนะครับปลาอิตุเนี่ยปลาอิตุ ได้มา2แต้ม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ก็มาเจอกับผมเช่นเคยนะครับ Pharn Diving ครับทริปนี้ผมพาท่านผู้ชมมา สำรวจหมายใหม่ครับท่านผู้ชม หมายนี้ในเขตจังหวัดเลยครับเป็นครั้งแรกเลยครับท่านผู้ชมที่มาเยือนหมายนี้ครับ มาตาม GPS ครับท่านผู้ชมเลาะหาหมายตาม GPS ครับ มาเยือน เรียกอ่าง หนองลมเนาะ กอง หนองลมวันนี้มาเยือนเป็นครั้งแรกนะครับมาดูสภาพน้ำครับท่านผู้ชม น้ำค่อนข้างจะน่าจะใสนะผมว่าด้านข้างนี่ใสเลยล่ะ น้ำ จะเป็นสาหร่าย อยู่ตรงกลางครับแต่สาหร่ายไม่หนามากครับ แล้วก็จะมีกอบัว ตรงข้างครับ หมายนี้โดยสภาพรวมแล้วสวยมากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเช็คดูครับว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับ วันนี้ก็เดินทางมา เกือบจะ5 โมงเกือบจะเที่ยงนะครับท่านผู้ชม มาก็สายหน่อยครับเนื่องจาก สภาพอากาศตอนนี้หนาวมากครับท่านผู้ชม ที่จังหวัดเลยน่าจะ ตอนเช้านี่ น่าจะ9 องศาครับท่านผู้ชม หนาวมาก <laughs> แต่ไม่ยอมแพ้นะครับท่านผู้ชม แต่ต้องหาคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันครับ โอเคครับทริปนี้เดี๋ยวลุยกันเลยครับท่านผู้ชม Let's go ครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาอธิบาย เครื่องโหลดลูกครับท่านผู้ชม สำหรับ หมวกยิงปลาแบบลมนี่ครับ เครื่องโหลดลูกนี่สิ่งที่เขาให้มาคือจะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม จะเป็น น่าจะเป็นเรซินนะผมว่าเนี่ยแต่มันจะเป็นตัวเล็กครับ ส่วนตัว ผมใช้แบบนี้ครับจะเป็น ผมทำเองครับจะเป็นเลสครับ จะมีความแข็งกว่าตัวเรซินนิดนึงครับแล้วก็ความยาวจะยาวกว่าครับจับถนัดมือกว่า เวลาขึ้นถ้าเป็นตัวนี้ก็ดีนะครับไม่ใช่ไม่ดีครับ แล้วแต่คนถนัดครับท่านผู้ชม ถ้าจะขึ้น นี่ครับ เวลามือไปโดนนะครับ มันจะแค่นิดเดียวครับท่านผู้ชม เวลากดอย่างเงี้ย กลัวมันจะ ทะลุมือครับท่านผู้ชมถ้าจะเป็นตัวนี้มันจะใหญ่หน่อยครับ ถ้าจะเป็นตัวเลสตัวนี้ครับ เวลาขึ้นนะครับจับถนัดมือครับ กดลูกครับ นี่ครับ ง่ายครับท่านผู้ชม ถ้า ตัวนี้ก็ไม่ใช่ไม่ดีนะครับของซาวิมา ก็ดีครับแล้วแต่คนที่ถนัดครับ โอเคครับ เมื่อเราพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับท่านผู้ชม Let's go ขึ้นแล้วครับ ยิงครึ่งชั่วโมงครับ หนาวครับท่านผู้ชม โอ้ย ดูกล้องเปลี่ยนชุดละโอ้ย ปลาก็ไม่ค่อยเจอครับเจอก็จะเป็นปลานิลเล็กครับส่วนใหญ่ครับ เดี๋ยวทำการย้ายหมายครับ ไม่ไหวครับปลานิลตัวเล็กครับนี่ครับผลงาน นี่ปลานิลมากี่แต้มเนี่ย <laughs> โอ้ย โอเคครับ เดี๋ยวย้ายหมายเจอกันหมาย2เลยครับ Let's go เดินทางมาถึงแล้วครับหมายที่2มาก็ใช้เวลาก็เดินทางมาประมาณ1 ชั่วโมงครับท่านผู้ชมหลังจากที่ไปหมายแรก มาถึง หมายเขาเรียกว่า น้ำเลยครับท่านผู้ชม ครับหมาย จะเป็นน้ำเลยครับ จะยาวครับท่านผู้ชม น้ำเลยจะยาวไปตกน้ำโขงครับท่านผู้ชม มาดูสภาพน้ำก็ น้ำแย่กว่าหมายที่มาเมื่อกี้ครับ น้ำจะไม่ค่อยใสนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแผนเป็นเราจะดำซุ่มตรงกอไม้ นะครับ คลิปนี้ โอเคครับเดี๋ยวสายแล้วครับ เดี๋ยว ขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยนะครับ Pharn Diving ครับ เดี๋ยวลุยกันเลยครับท่านผู้ชม Let's go ครับท่านผู้ชม วันนี้มาหมายที่2เรามา ผมจะเปลี่ยนหัวครับท่านผู้ชมหัวนี้ มันยิงหินไม่ค่อยจะดีครับถ้ายิงมันจะทู่ครับ ก็เลยวันนี้จะเปลี่ยนเป็น หัวแบบยิงหินครับท่านผู้ชมจะเป็นแบบนี้ครับจะมีสองเงี้ยง ยี่ห้ออะไรไม่รู้ ครับ ยิงหินดีมากครับตัวนี้เพราะหมายที่ลงยิงวันนี้มันจะเป็นหินครับ ผู้กองทำอะไรนะ กองทำอะไร
เปลี่ยนซ้ายครับ
ฮะ
เปลี่ยน
กะจะเอาของใหญ่ครับกอง <laughs> ใหญ่พลาดนะหมายนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวลุยกันเลยครับท่านผู้ชม มาได้อีกตัวครับท่านผู้ชม <laughs> ยอดเลย โอ้ ไปครับ โอ้ยชะโดใหญ่ครับ ไปดูผู้กองนะผู้กองจัดของใหญ่ <laughs> ไหนผู้กองโชว์ให้ท่านผู้ชมดูสิ <laughs> โอ้โห ท่านผู้ชมกิโลเนี่ย6เนาะ5-6 กิโล สุดยอดเลยเมื่อกี้ผมก็ยิงมาตัวนึง เอาเทียบที่กอง มันเท่ากันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> คนละแต้มคนละแต้มครับยกที่กองยกที่ ยกโชว์นี่โอ้ยไม่ถึง10 นาทีครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้ สุดยอดเลยสุดยอดเลย โอ้นี่ครับ เป็น กอไผ่ตรงนี้ครับเป็นตอหม้อครับเป็นสะพานครับท่านผู้ชม ยิงตรงนี้10 นาที กองจัดคนละแต้มกันครับผู้กองครับ โอ้เดี๋ยวเข้าฝั่งก่อนกองน้ำเชี่ยวตรงนี้น้ำเชี่ยวครับท่านผู้ชม โอ้ สุดยอดเลย โอเคครับตัวต่อไปครับ ครับท่านผู้ชม พักขึ้นแรกกันก่อนครับ หนาวครับท่านผู้ชม โอ้ย น้ำเย็นมากครับ ยิงมาได้ประมาณ ชั่วโมงครึ่งแล้วเนาะกอง นะครับ ผลงาน อะไรมันจะใหญ่ยักษ์ขนาดนี้ชิโร่อ่ะกอง ผมว่ามี6-7 กิโลนะตัวเนี้ย นะ น่าจะมี6-7 กิโลแหละดูเทียบกับขาที่กองเทียบกับขากองเลยผมว่าขากองนี่เล็กไปเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย โอ้ยสุดยอดเลย นะครับ ผมได้ปลาในมา2 หน่วย ปลาในนี่เขาเรียก ที่ภาษาเลยเขาเรียกปลาอิตุนะครับปลาอิตุเนี่ยปลาอิตุ ได้มา2 แต้ม น้ำก็ ยังไม่ใสนะครับท่านผู้ชม ปลาก็เข้ามาใกล้ๆครับ ยิงก็ระยะประชิดครับท่านผู้ชม หนาวครับเดี๋ยวพักกันก่อนครับ สภาพอากาศตอนนี้น่าจะ10-15 องศานะกอง โอ้ยสุดยอดเลยเขา บุรุษที่ไม่กลัวหนาว <laughs> สุดยอด โอ้ย โอเคครับ เดี๋ยวเราลุยกันต่อครับ Let's go ขึ้นแล้วครับ หนาวครับท่านผู้ชมสู้ไม่ไหวครับ ยิงชั่วโมงครึ่งครับ มา หมายแรกก็ หนาวครับท่านผู้ชมมาเจอหมายสองยิ่งหนาวครับเพราะว่า หมายนี้มันเป็น หินครับท่านผู้ชม ทำให้ น้ำค่อนข้างเย็นครับ คลิปนี้ก็ มาดูผลงานหมายที่สองครับท่านผู้ชม ครับ กองจัดชะโดใหญ่ น่าจะมี7 กิโลนะครับตัวนี้ ใหญ่มากผมจะเทียบไม่ดูครับนี่ขาผมครับนี่กับชะโด แตกต่างกันเลยครับ <laughs> สุดยอดเลยแล้วก็ได้ปลาในนี่2 แต้มแล้วก็ปลานิล ปลานี้เขามาเรียกปลาในนะครับที่จังหวัดเลยที่บ้านผมเรียกปลาอิตุครับนี่ครับปลาอิตุจะเป็นเกล็ดสีเหลืองครับ จะต่างกับปลาในครับ ที่จังหวัดเลยเรียกปลาอิตุครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ ห่างหายไปนานแล้วครับท่านผู้ชม ผมกลับมาแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ Pharn Diving ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ